ฉลองแต่งงาน เดินหน้าสาดความคลั่งรักแบบไม่ยั้งจนไทม์ไลน์อินสตาแกรมกับจิ15แทบกลายเป็นสีชมพูสำหรับคู่สามีภรรยาเจ้าของสเตตัสหวานยืนหนึ่งอย่างกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์และบี้ ธรรศภาคย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโพสต์สุดที่นักแสดงสาวตัวมัมได้นำมาแชร์ผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งข้อความและคลิปวิดีโอเพื่อบันทึกช่วงเวลาพิเศษ หลังเจ้าตัวมีโอกาสออกเดท2ต่อ2เนื่องในโอกาสวันครบรอบแต่งงาน 8 ปี ซึ่งมีใจความว่า 8 Year Together วันนี้ครบรอบ 8 ปีที่แต่งงานกันในโบสถ์แต่ถ้ารวมคบกันก่อนแต่งก็เกือบ 9 ปีแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาฉลองที่เมืองนอกด้วยกันเราสองคนพากันไปเดินเล่นไปเดทกันแบบชิลๆกินโน่นนี่หนีไปนอนต่างเมืองกันแบบคนหนุ่มสาวมีความรักครั้งรักแรก มีความสุขมาก 8 ปีที่ผ่านมาชีวิตคู่กับผู้ชายคนนี้เหมือนฝันเลยมีความสุข ในชีวิตทุกวันได้หัวเราะกับเรื่องเล็กๆ ได้ทะเลาะกันในเรื่องโง่ๆได้จับมือกันผ่านวันยากๆ และได้บอกรักกันทุกครั้งก่อนที่จะหลับตาและลืมตา สำหรับกิ๊บชีวิตที่มีบี้มันดีจริงๆขอบคุณนะคะคนดีหน้ายิ้มกิ๊บรักบี้มากที่สุด ในโลกใบเล็กๆของกิ๊บเลยนะคะ โดยหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปไม่นานก็มีแฟนๆรวมถึงเพื่อนพ้องคนสนิทเข้ามากดไลค์ให้กับทั้งคู่อย่างล้นหลามอีก ทั้งยังถือโอกาสร่วมเขียนคำอวยพรดีๆมอบให้กับกุ๊บกิ๊บและบี้เนื่องในวันพิเศษของชีวิตคู่อีกด้วย